สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of P'LUM วิถีพี่ล่ำนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามเนาะซึ่งมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ เพื่อนๆมือใหม่อะถามผมเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องไก่นะครับ แข้งลึกนะครับอ่าว่าไก่แข้งลึกเนี่ยมันจะมีลักษณะการตียังไงเนาะเออไก่ตียังไงนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าแข้งลึกแข้งลึกนะครับ ผมก่อนอื่นนะ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคำว่าไก่แข้งลึกเนี่ยมันยังไม่ได้มีเอ่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับเอ่อไปให้ความหมายนะครับ หรือคำนิยามของมันอย่างชัดเจนเนาะเออฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ที่ผมจะแนะนำเอ่อเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ผมจะแนะนำจากประสบการณ์ของผมแล้วกัน แล้วก็ในมุมมองของผมแล้วกันว่าไก่แข้งลึกเนี่ยในมุมมองของผมอะผมมองแบบไหนนะครับยังไงเนาะโอเคครับสำหรับผมนะครับไก่แข้งลึกนะ ในมุมมองของผมนะครับ จะเป็นไก่ที่เบอร์แข้งดีนะครับ ตีฝั่งแข้งนะครับอ่าจะเป็นไก่ที่เขาเรียกว่าไง ตีเจ็บตีตีแบบตีให้คู่ต่อสู้มีอาการนะครับ อาจจะขัดจะหักได้เนาะแล้วก็เป็นไก่ที่ตีให้คู่ต่อสู้กลัวแข้งเราเลยนะครับ พวกแข้งลึกๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอืมมันจะค่อนข้างแตกต่างจากไก่ที่เอ่อที่อยู่ทางเหนือนะครับ หรือทางเอ่อเมืองพม่าเลยนะครับ ที่ผมเคยเข้าไปดูมาอะไรทำนองเนี้ยอ่าไก่ทางเหนือก็ตามหรือไก่ทางพม่าก็ตามที่เป็นเลือดของเอ่อสายพันธุ์พม่าสูงๆเนี่ยครับจะค่อนข้างเป็นไก่ที่แม่นคมนะครับ แม่นคมจัดเลยนะครับ แต่แผลนะครับ ตีแล้วเวลาแทงเนี่ยเขาจะแทงไม่ค่อยลึกเท่าไหร่สำหรับพวกเลือดร้อยเลือดร้อยนะครับหรือว่าเลือดพม่าสูงๆอ่าในกรณีไก่พม่านะครับผมอ่าแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอาไก่แข้งลึกเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะสายพันธุ์พม่านะครับอ่าในทุกๆสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าเป็นไก่ไทยก็ดีนะครับปากก่อยก็ดีนะครับ ลูกครึ่งลูกผสมต่างๆเนี่ยสามารถตีแข้งลึกได้หมดนะนะครับ มันต้องอยู่ที่ประสบการณ์ส่วนหนึ่งแหละในเรื่องของการมองเนาะเพราะว่าอืมผมจะพยายามอธิบายนะครับ ให้มันเพื่อนเพื่อนมือใหม่พอเข้าใจแล้วกัน เพราะว่ามันก็ในแต่ละคนมันก็อาจจะมองแตกต่างกันไปได้นะครับ เพื่อนๆนึกออกไหมในคำว่าไก่แข้งลึกเนี่ย แต่ที่ผมบอกอะ่ะผมจะมองว่ามันเป็นไก่ที่ตีเจ็บลึกตีฝังแข้งนะครับอ่าโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะที่ที่ผมเจอนะ ที่ผมเจอในส่วนตัวผมที่เจอบ่อยๆนะครับ มันจะเป็นไก่พวกประเภทเอ่อไก่ลูกครึ่งนะครับ อย่างถ้าเป็นสมัยก่อนเลยอย่างเงี้ยเป็นลูกครึ่งง่อนอย่างเงี้ยอ่าเป็นไก่ที่ติดเลือดง่อนไอ้พวกไส้ง่อนเนี่ยเมื่อก่อนนะครับหรือถึงปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นไก่ที่ไม่ค่อยไวเท่าไหร่ใช่ไหมครับน้อยตัวจะเป็นไก่ที่ปากไวตีไวเนาะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นไก่ที่ตีเรื่อยๆนะครับอ่าพวกง่อนพวกอะไรพวกนี้ที่กระดูกโครงสร้างดีๆอ่ะอ่าแต่เขาจะเป็นไก่ที่ตีเบอร์แข้งนะครับตีเจ็บนะครับนี่แหละผมว่าคำว่าไก่ตีลึกเนี่ยมันจะมาจากพวกไก่ทำนองพวกนี้เป็นไก่ตีเจ็บตีฝังแข้งนะครับอืมฉะนั้นแล้วเวลาเราเอาสายพันธุ์อะไรก็ตามนะครับ ไปผสมกับพวกนี้อ่าผสมกับ ไส้งอนก็ดีนะครับผสมกับไก่ไต้หวันนะครับไก่บราซิลอะไรต่างๆอ่ะที่เป็นลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งกระดูกโครงสร้างดีอ่ะที่เท่าที่ผมสังเกตนะมันจะได้เรื่องของความลึกของเบอร์แข้งมา อย่างที่ผมบอกไปว่าจะแตกต่างกับไก่ทางเหนือหรือทางฝั่งพม่าเลยที่ผมเคยหามาเล่นนะครับพวกนี้จะเป็นไก่ที่แม่นคมจริงนะพวกเลือดร้อยที่บอกไปครับแม่นคมมากเลยตีเปิดแผลไวแม่นคมนะครับแต่ว่าความลึกของแข้งอ่ะที่จะตีให้ เจ็บเอ่อให้เข็ดให้กลัวเนี่ยมันจะแตกต่างจากพวกลูกครึ่งที่ผมบอกไปพวกลูกครึ่งพวกนี้บางทีตีนะครับแผลมันไม่ได้โชว์นะไม่ได้โชว์เหมือนไก่ที่มีเลือดพม่าสูงๆนะครับอืมเพื่อนๆมือใหม่ลองนึกตามนะครับอ่าเพราะว่าพวกเลือดอย่างที่ผมบอกเลือดพม่าสูงเนี่ยเขาจะแทงดีนะครับแผลคมมากนะอ่าแม่นคมแทงในบางที อันนึงในเลือดท่วมแข้งเลือดเลือดท่วมเดือยเลยเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแหละนึกออกไหมครับแต่พอบางครั้งแล้วเราไปเช็ดเอ่อหมดยกเราไปทำแผลกลับเข้ามาเนี่ยอ่าเช็ดหน้าเช็ดตาทำแผลกลับเข้ามาเนี่ยบางตัวนะครับหน้าเขาคืนได้นะครับก็หมายความว่า เหมือนกลับมาก็เหมือนไก่นึกออกไหมครับอาจจะแผลมีแผลแหละแต่มัน ยังไงอะสภาพเขากลับมาได้นึกออกไหมครับอ่าเขาก็ยังยื้อไปได้ต่อนะครับซึ่งมันต่างจากไอ้พวกแข้งลึกนะถ้าพวกแข้งลึกเนี่ยตีไปบางทีเนี่ยแผลไม่ได้เยอะนะครับแผลไม่ได้ไม่ได้โชว์ด้วยสำหรับไก่บางตัวนะครับบางบางตัวแทงเป็นไก่เป็นแค่ เอ่อจ้ำดำๆแค่นั้นเองนะครับเอ่อแต่ไก่กับคู่ต่อสู้นะครับบางทีเราไก่ที่แข้งลึกเนี่ยโทษนะครับเอ่อตีกับไก่คู่เอ่อโทษนะตีกับคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยนะครับบางครั้งแล้วนะคู่ต่อสู้อ่ะแผลไม่ได้เยอะเลยนะครับแผลไม่ได้เยอะเลยแต่คู่ต่อสู้กลับดูอ่อนแรงลงนะครับเออดูเมื่อยดูล้าอ่าคือดูแบบสภาพแบบแทบจะหมดสภาพเลยนะครับเออเพราะว่า ผมมองอย่างนี้ว่าอย่างที่ผมบอกแหละว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอมันเป็นพวกลูกครึ่งนะครับอ่าถ้าเป็นสายพม่าก็นั่นแหละเป็นพวกลูกครึ่งไส้ง่อนไต้หวันอะไรอย่างที่บอกมานะครับพวกนี้จะเป็นค่อนข้างเป็นไก่ที่แข้งลึกอันนี้คือในมุมมองของผมนะอ่า แล้วก็อย่างที่บอกไปสายพันธุ์อื่นก็ลึกได้นะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพวกไก่ที่เป็นลูกครึ่งอ่ะโครงสร้างกระดูกดีนะครับพวกไก่กระดูกดีเนี่ยส่วนใหญ่จะตีลึกแทบทุกตัวเลยนะครับอันนี้อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเหล่ากอด้วยนะครับอืมมันก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่าทุกเหล่าทุกกอมันจะต้องตีลึกนะพวกลูกครึ่งอ่ะก็จะเป็นเฉพาะบางเหล่าบางกอนะครับอ่าที่จะที่จะแทงลึกอ่ะอ่าในมุมมองผมผมก็ พยายามไงพยายามจะลองที่เพื่อนๆถามมาเนาะก็พยายามจะลองลองคิดดูนะครับว่าเออจะแนะนำหรืออธิบายไงให้เพื่อนๆมือใหม่เข้าใจเนาะอืมก็จะประมาณนี้ก็คืออย่างที่บอกอะ บางตัวนะครับ เขาเรียกว่า ตีแผลไม่เยอะแต่คู่ต่อสู้นี่สภาพไปไม่ไหวนะครับอ่าบางตัวก็ เรียกว่า ตีหักอ่าตีหักตีขัดนะครับคู่ต่อสู้ก็หมดสภาพไปอีกนะครับหรือว่าฟื้นกลับมาให้น้ำกลับมาตีเข้าตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะครับก็หักก็ขัดอยู่อย่างนั้นนะครับมันทำไอ้พวกไก่แข้งลึกๆเนี่ยจะส่วนใหญ่แล้วมันจะตีไก่ไม่นานนะครับไม่ว่าสายพันธุ์เราจะตีไก่ไม่นานนะครับก็จะตีหมดสภาพอะไรไปไวเลยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมือใหม่ลองลองไปดูนะครับตามสนามเนาะอ่าลองไปดูแล้วการส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกแหละเท่าที่ผมเคยเจอนะมันจะเป็นไก่ที่เป็นลูกครึ่งอ่ะ อ่าประมาณนี้เป็นลูกครึ่งกระดูกโครงสร้างดีนะครับพวกนี้จะตีลึกแทบทุกสายพันธุ์เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในเรื่องของไก่ตีลึกเนาะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันในมุมมองผมนะนะครับว่าไก่ตีลึกก็จะเป็นไก่ตี ฝังแข้งนะครับอ่าตีแล้วคู่ต่อสู้มีอาการเข็ดมีการกลัวแข้งก็ดีนะครับอ่ามีเอ่ออาการไปต่อไม่ได้อะนึกออกไหมครับถ้าหักก็หักเลยอะไรทำนองเนี้ยโอกาสกลับมายากสำหรับไก่ตีลึกๆแทงลึกๆนะครับผมแผลอาจจะไม่ได้โชว์มากไม่ได้โชว์แผลอะไรขนาดนั้นแต่รับประกันว่าแทงนี่ลึกสุดใจถึงกระดงกระดูกนู่นแหละครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับเกิดมีข้อสงสัยเนาะหรือเกิดมีคำถามนะครับผมเกี่ยวกับคลิปนี้เนาะสามารถนะครับเอ่อทิ้งคำถามนะครับไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือเพื่อนๆนะครับท่านใดเนาะมีเอ่อความคิดเห็นที่จะเสริมนะเพิ่มเติมจากที่ผมได้แนะนำไปเนาะก็สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับผมคิดว่าเอามาแชร์กันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วกันโอเคครับมาถึงตอนนี้ผมก็ฝากช่องหน่อยแล้วกันนะครับ Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำนะซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงพี่ล่ำไก่ชนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ